สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง จริงจังกับเรื่องแดกสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาหาของกินของอร่อยช่วงมิดไนท์กันบ้างนะครับเพื่อนๆร้านนี้นะครับ จะเปิดขายตั้งแต่ประมาณสี่โมงเย็นนะครับสิบหกนาฬิกานะครับเพื่อนๆจนถึงประมาณห้าทุ่ม แต่ส่วนใหญ่นะครับไม่ถึงห้าทุ่มของก็เริ่มหมดแล้วนะครับทั้งหมูกรอบ และเครื่องในนะครับอย่างเด็ดเลยนะครับสำหรับร้านนี้นะครับร้านเจ๊แดงนะครับก็เป็นสาขาพระรามห้านะครับ ก๋วยจั๊บเจ๊แดงก็ขึ้นชื่อนะครับขายมายาวนานไม่ต่ำกว่า สี่สิบถึงห้าสิบ ปีนะครับเพื่อนๆสำหรับร้านนี้นะครับเป็นก๋วยจั๊บน้ำข้นเจ๊แดงนะครับสาขาพระรามห้านะครับอยู่ตรงตีนพระรามห้าเลยนะครับเพื่อนๆลงสะพานพระรามห้ามานะครับให้ชิดซ้ายนะครับขับมาเรื่อยๆก็จะเจอกับร้านเจ๊แดงก๋วยจั๊บน้ำข้นสาขาพระรามห้านะครับ นี่ครับเมนูทางร้านนะครับก็จะมีก๋วยจั๊บน้ำข้นนะครับแล้วก็ข้าวต้ม หรือจะเป็นต้ม ตีนไก่ เล้งแซบนะครับนี่ครับแล้วก็ เกาเหลาเลือดหมูนะครับ ร้านนี้นะครับคือน้ำซุปมาดีมากเลยครับเพื่อนๆทั้งน้ำใสน้ำข้น รสชาติน้ำซุปคือหวานหอม หวานจากตัว กระดูกหมูนะครับแล้วก็เคี่ยวมาได้แบบ หอมมากๆครับเพื่อนๆนี่ครับก็เมนูข้าวต้มนะครับข้าวต้มนี่จะมีทั้งข้าวต้มหมูสับ ข้าวต้มเครื่องนะครับมีทั้งเครื่องในนะครับตับ กระเพาะไส้ หรือว่าจะเป็นข้าวต้มปลานะครับ และ นี่ครับตัวน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวเข้มข้น แล้วก็จะมีเมนู ข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบนะครับเพื่อนๆ นี่ครับต้นหอมก็จะตั้งไว้ให้ที่โต๊ะเลยนะครับ หยิบตาม กินได้ตามความชอบเลยนะครับเพื่อนๆ ราคานะครับเริ่มต้นอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับพิเศษหกสิบบาทหรือจะเป็นไซส์ใหญ่จัมโบ้นะครับเจ็ดสิบบาทครบเครื่องมากๆครับเพื่อนๆนี่ครับดูตัวน้ำซอสนะครับเข้มข้น เป็นน้ำซอสเคี่ยวนะครับจะมีกลิ่นแบบกลิ่นกระทะนะครับแล้วก็ กลิ่นตัวซอสกลิ่นตัวเครื่องเทศนี่อย่างหอมเลยครับเพื่อนๆรสชาติของน้ำซอสนะครับ ก็จะ เค็มๆหวานๆมันๆนะครับเพื่อนๆครบรสครบเครื่องมากๆครับ นี่ครับกินกับต้นหอมสดๆใหม่ๆกรอบๆอร่อยมากครับ ทั้งหมูแดงนะครับเพื่อนๆหมูกรอบและกุนเชียงนี่อย่างเด็ดเลยครับเพื่อนๆหมูแดงนะครับจะเป็นหมูแดงย่างนะครับหอมๆเลยครับเพื่อนๆแล้วก็เนื้อนุ่มมากๆส่วนตัวหมูกรอบนี่คือกรอบจริงๆครับและเนื้อนุ่มมากๆครับเพื่อนๆฉ่ำๆเลยครับ ส่วนชามนี้นะครับเป็นก๋วยจั๊บทุกอย่างนะครับก๋วยจั๊บใส่ทุกอย่างนะครับพิเศษ ตัวก๋วยจั๊บนะครับเครื่องเนี่ยเยอะมากๆครับเพื่อนๆนี่ครับ ทั้ง นี่ครับหมูหนังหมูนะครับจะเป็นหนังหมูแบบนี้เลยครับเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะครับสำหรับร้านเจ๊แดงนะครับ หนังหมูจะเป็นสีชมพูชมพูหวานแหววแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัวหนังเนี่ยจะกรุบกริบกรุบกรับอร่อยมาก แล้วก็จะมีตัวไส้หมูนะครับกระเพาะ และตัว signature ของทางร้านเจ๊แดงเลยนะครับก็จะเป็นตัวนี่แหละครับหมูสามชั้นทอดกรอบๆหนังกรอบฟูนะครับส่วนตัวเนื้อกับมันเนี่ยฉ่ำๆเด้งๆนะครับเพื่อนๆไม่แข็งกระด้างนะครับ หมูกรอบนี่เอาไปสิบคะแนนเต็มเลยนะครับสำหรับร้านเจ๊แดงนะครับก๋วยจั๊บน้ำข้น นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นตัวปอดนะครับเพื่อนๆเครื่องในนี่คือต้มได้สดสะอาดมากๆครับและทีเด็ดเลยนะครับคือต้มจนเปื่อยนะครับแล้วก็ตัวน้ำซุปเนี่ย เข้าเนื้ออร่อยมากครับเพื่อนๆ อีกหนึ่งอย่างที่อร่อยนะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับที่ผมชอบเนี่ยจะเป็นตัวเนื้อหมูนะครับ เนื้อหมูหนาๆชิ้นหนาๆนะครับชิ้นหนาๆใหญ่ๆต้มจนน้ำซุปเข้าเนื้ออย่างเด็ดครับเพื่อนๆแล้วก็ดูเต้าหู้นะครับ เต้าหู้ร้านแกคือสดใหม่หอมอร่อยมากครับเพื่อนๆ น้ำซุปร้อนๆซดแล้วมันชุ่มคอชื่นใจมากๆเลยนะครับสำหรับผมนะครับ ปรุงแค่ตัว พริกไทยอย่างเดียวก็อร่อยแล้วครับสำหรับร้านเจ๊แดงนะครับเพื่อนๆแต่ใส่พริกป่นไปหน่อยนะครับเพื่อเพิ่ม ความเผ็ดความแซ่บของเราหน่อยนะครับ น้ำซุปเข้มข้นมากๆครับเพื่อนๆและที่สำคัญคือเขาหอม หอมพวกเครื่องต่างๆนะครับหอมกำลังดี ไม่หอมจนเกินไปไม่หอมจนแบบฉุนนะครับเพื่อนๆหอมดีมาก แต่น้ำซุปเขาหวานจากการเคี่ยวนะครับหวานตัวน้ำซุปกระดูกหมูนะครับ และนี่ครับ signature ทางร้านนะครับหมูกรอบ หมูกรอบทางร้านเจ๊แดงนะครับคือเขาสับแบบ เหมือนโกรธใครมานะครับชิ้นใหญ่ๆสะใจมากๆครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นไส้หมูนะครับผมชอบร้านนี้อย่างหนึ่งนะครับตัวไส้หมูเนี่ยเขาล้างเขาผ่านะครับเอาข้างในออกหมดเลยนะครับเพื่อนๆ อย่างเด็ดเลยครับ นี่ครับตัวหมูกรอบนะครับกินกับน้ำซุปข้นๆโอ้โหมันชุ่มคอชื่นใจมากๆเลยครับ นี่ขนาดหนังหมูแช่น้ำมาแบบนี้ก็ยังฟูยังกรอบอร่อยอยู่นะครับเพื่อนๆต้องลองมาสัมผัสกันดูนะครับหมูกรอบร้านนี้คือดีงามมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ชอบทานหมูกรอบนะครับ และนี่ครับ ทั้งกรอบทั้งอร่อยแล้วนะครับเพื่อนๆยังสับมาชิ้นใหญ่ๆหนาๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆโอ้โหสะใจมากครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นตัวกระเพาะหมูนะครับกระเพาะหมูเด้งๆเลยครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นไส้หมูนะครับอย่างที่บอกครับเพื่อนๆไส้หมูเขาล้าง ผ่าล้างนะครับจนข้างในมันสะอาดเกลี้ยงมากๆกินแล้วมันแบบได้อรรถรสในการทานมากๆเคี้ยวได้สนิทใจเลยนะครับเพื่อนๆเส้นก็ลวกได้สุกกำลังดีนะครับ เส้นยังเป็นแบบม้วนๆเคี้ยวแล้วกรึดๆเนี่ยนะครับเพื่อนๆมันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของร้านก๋วยจั๊บน้ำข้นเจ๊แดงนะครับ สำหรับร้านนี้ก็สาขาพระรามห้านะครับเปิดสี่โมงเย็นถึงห้าทุ่มนะครับเพื่อนๆน้ำซุปของร้านเจ๊แดงก๋วยจั๊บน้ำข้นนะครับสาขาพระรามห้าคือดีงามมากครับเพื่อนๆน้ำซุปเขาจะมีความหอมนะครับซดแล้วมันชุ่มคอชื่นใจนะครับแล้วก็รสชาตินะครับ เชงเชงคือแบบกลมกล่อมอูมามิมากๆนะครับคือเขามีความ หวาน หอม เค็ม ครบรสกลมกล่อมมากๆนะครับคือรสชาติเขาแบบ ซด แล้วมันอร่อยยิ่งซดยิ่งแบบชุ่มคอชื่นใจมากๆครับเพื่อนๆต้องลองมาสัมผัสกันดูนะครับและที่สำคัญตัวเครื่องเขาเยอะมากๆทั้งหมูกรอบหมูชิ้น ตัวเครื่องในเนี่ยล้างได้แบบสะอาดมากๆครับเพื่อนๆแล้วเอามาต้มจนน้ำซุปเข้าเนื้อ ตัวเลือดหมูเด้งๆ เต้าหู้นี่ก็สดๆใหม่ๆนะครับเพื่อนๆโดยรวมก็คือดีงามมากๆนะครับเลือกใช้วัตถุดิบดีๆนะครับและดูสถานที่เขานะครับ สะอาดสะอ้านมากๆครับเพื่อนๆนี่ครับ เวลาตั้งแต่สี่โมงนะครับถึงห้าทุ่มเนี่ยบอกได้เลยว่าลูกค้าแน่นร้านมาตลอดนะครับเพื่อนๆนี่ดูตัวเลือดนะครับ ชิ้นใหญ่ๆเด้งๆนะครับเพื่อนๆอร่อยมากครับเพื่อนๆดูหมูกรอบนะครับเพื่อนๆชิ้นใหญ่ๆสะใจมากๆครับแล้วดูแช่นะครับ จนน้ำซุปซึมซับเข้าไปในเนื้อนะครับแต่หนังนี่ยังกรอบฟูอยู่เลยนะครับเพื่อนๆไม่รู้เขามีสูตรการทอดยังไงนะครับสำหรับร้านนี้นี่คือแบบ ตัวหมูกรอบเขาทอดได้ดีงามมากๆนะครับคือตัวด้านนอกนะครับขอบนอกเนี่ย ทั้งเนื้อทั้งหนังเนี่ยคือกรอบมากๆครับเพื่อนๆและกรอบนานด้วยส่วนตัวด้านในนะครับยัง นุ่ม ฉ่ำไปด้วยตัวเครื่องเทศ อร่อยเด็ดมากๆครับเพื่อนๆดูตัวไส้หมูนะครับเพื่อนๆร้านนี้ที่ผมชอบไส้หมูเขาคือแบบ ต้มจนมัน ไส้หมูนะครับน้ำซุปเข้าเนื้อนะครับแล้วก็ไม่เปื่อยไม่เละจนเกินไปนะครับกำลังกรุบกริบ เคี้ยวแล้วมันได้อรรถรสในการทานมากๆนะครับเพื่อนๆฉ่ำๆเด้งๆ ชอบความเป็นเส้นก๋วยจั๊บของร้านนี้มากนะครับดูครับเพื่อนๆเส้นม้วนสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ครับมาต่อกันอีกหนึ่งเมนูนะครับเพื่อนๆเมนูข้าวต้มนะครับ ข้าวต้มก็จะเป็นตัวน้ำใสนะครับเพื่อนๆ น้ำซุปต้มกับเล้งนะครับ จนน้ำซุปนะครับ มีความหอมหวานจากการเคี่ยวนะครับเพื่อนๆ ข้าวสวยนะครับ ก็บานได้สวยกำลังดีเลยครับ ตัวเครื่องของข้าวต้มนะครับ ก็จะมีตัวหมูสับ กระเพาะ เสี่ยงจี ตับ ไส้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆ กระเพาะชิ้นหนาๆนะครับ สำหรับถ้วยนี้นะครับ ผมก็สั่งมาเป็นตัวข้าวต้มนะครับ หมูสับ กระเพาะและก็เสี่ยงจีนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ตัวน้ำจิ้มนะครับ คือดีงามมากๆนะครับ น้ำจิ้มเขาเป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยว ทั้งมีความมันนะครับ จากเต้าเจี้ยวนะครับ แล้วก็เค็มๆมันๆนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มีความเผ็ดนะครับ จากพริกขี้หนูซอยนะครับ เพื่อนๆ ดีมากครับ เพื่อนๆ เข้มข้นอร่อยมาก แล้วก็จะมีตัวเนี่ยครับ กระดูกอ่อนนะครับ เพื่อนๆ เปื่อยนุ่ม สำหรับชามนี้นะครับ ก็สั่งมาเป็นไซส์พิเศษนะครับ จัมโบ้นะครับ เจ็ดสิบบาท อัดเครื่องมาแน่นๆเลยนะครับ ทั้งหมูสับ กระเพาะ และตัวกระดูกหมูนะครับ เพื่อนๆ กระดูกหมูนี่ต้มแบบเปื่อยมากๆ ละมุนลิ้นนะครับ เคี้ยวแล้วมันแบบได้อรรถรสในการทานมากๆครับ น้ำซุปนะ ซดแล้วมันชุ่มคอชื่นใจมากๆนะครับ เพื่อนๆ ปรุงพริกไทยอย่างเดียวเลยนะครับ สำหรับ คือถ้าเป็นน้ำซุปใสๆนะครับ ผมจะชอบทานแบบ original ของเขานะครับ มันจะซดแล้วมันจะสดชื่น มันชุ่มคอนะครับ ปรุงพริกไทยอย่างเดียวเพื่อเพิ่มความเผ็ดร้อนนะครับ ไม่ว่าจะซุปอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมชอบทานแบบเผ็ดร้อนนะครับ ก็จะอัดแค่พริกไทยอย่างเดียว ร้านนี้คือดีงามมากๆครับ ตัวน้ำซุป ซุปร้านนี้นะครับ ก็จะมีทั้งซุปข้นนะครับ แล้วก็ซุปใสนะครับ บอกเขาได้นะครับ ว่าต้องการแบบไหนนะครับ เพื่อนๆ แล้วก็จะมีตัวข้าวต้มปลานะครับ ข้าวต้มปลานี่ก็ปลาชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สายสุขภาพนะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ กับร้าน ก๋วยจั๊บน้ำข้นเจ๊แดงนะครับ พระรามห้า จังหวัดนนทบุรีนะครับ เพื่อนๆ เส้นถนนพระรามห้าเนี่ยของกินของอร่อยนี่เยอะมากๆ ร้านเด็ดร้านดังเยอะมากครับเพื่อนๆ นี่ครับ น้ำซุปนี่ซดแล้วมันเพลิดเพลินจริงๆครับ ชุ่มคอชื่นใจมากๆครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ น้ำจิ้มนะครับ ราดไปบนตัวกระเพาะหมูนะครับเพื่อนๆ น้ำจิ้มเขาเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะครับ คือเป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวแบบข้นๆนะครับเพื่อนๆ ทั้งหวานทั้งมันทั้งเค็มครบรสเลยนะครับ เอามาทานกับตัวเนื้อสัตว์นี่อย่างเด็ดเลยครับเพื่อนๆ นี่ครับราดไปอย่างนี้เลยนะครับ มันเค็มๆมันๆนะครับ กำลังดีเลยครับเพื่อนๆ และมันได้ความหอมจากเต้าเจี้ยวมาด้วยนะครับ อย่างเด็ด ครับผมและสำหรับวันนี้นะครับ หมดเป็นที่เรียบร้อยสามเมนูนะครับ กับร้านก๋วยจั๊บน้ำข้นเจ๊แดงพระรามห้านะครับเพื่อนๆ หากมีข้อผิดพลาดประการใดเกิดขึ้นกับทางร้านและทางเพื่อนๆที่เข้ามารับชมต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกๆคนมาณที่นี้ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับ สวัสดีครับ